สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน ติดตั้งเกมบอลนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ก็เราก็ต้องผ่านการรูทมาก่อนนะครับ เครื่อง galaxy y นะครับ แล้วก็ไปโหลดData ของมันมาครับ แล้วก็ตัวติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ไว้ตรง ลิงก์นะครับ แชร์ลิงก์ไว้นะครับ ก็ไปติดตั้งเลยครับ คือผมติดตั้งแล้วผมก็ไม่ต้องติดตั้งครับ แล้วก็มาย้ายนี่นะครับ Data ครับ ย้ายไปครับตรง Android นะครับ แล้วก็ Data นะครับ ย้ายไปเลยครับ แล้วก็ เข้ามาเนี่ยครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านว่าอะไรครับ แล้วก็ เข้ามานี่นะครับ ก็ติ๊กเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ด้วยครับ แล้วก็นี่ด้วยครับ นี่ด้วยครับ ก็เล่นได้เลยนะครับ ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ